เปิดใจครั้งแรกคะน้า ริญญารัตน์ดราม่าว่าที่เจ้าบ่าวมีโลก2ใบแถมจับได้มีเมียอยู่แล้วทำเอาหลายคนช็อกไปด้วยครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ดาราสาวสวยอย่างคะน้า ริญญารัตน์ได้ออกมาโพสต์สายฟ้าแลบทั้งที่เพิ่งถูกแฟนหนุ่มนั้นขอแต่งงานเพราะจับได้ว่าฝ่ายชายนั้นมีโลก2ใบโดยล่าสุดดาราสาวอย่างคะน้า ริญญารัตน์นั้นครับได้ออกมาเปิดใจถึงดราม่าเรื่องโลก2ใบเพราะจับได้ว่าแฟนหนุ่มหรือว่าที่เจ้าบ่าวนั้นมีเมียอยู่แล้วโดยทางด้านเพจดังนะครับได้โพสต์สรุปไว้ว่าคะน้า ริญญารัตน์นางร้ายวิกหมอชิตเปิดใจในรายการหลังจากถูกขอแต่งงานแต่ต่อมากลับจับได้ว่าว่าที่เจ้าบ่าวมีโลก2ใบจนต้องประกาศโสดแบบสายฟ้าแลบหลังลงว่าจะแต่งงานเพียง3วันคะน้านะครับเธอได้เล่าย้อนว่ารู้จักกับผู้ชายคนนี้จากแอปหาคู่เป็นช่วงที่คะน้านั้นเลิกกับแฟนเก่ารู้สึกเหงาและได้ไปเจอผู้ชายคนนี้เมื่อปลายปีที่แล้วโดยฝ่ายชายนั้นทักมาก่อนและได้คุยกันจริงจังช่วงเดือนกุมภาพันธ์68ซึ่งเริ่มพูดคุยกันได้ไม่นานตอนที่คุยกันเขาก็ดีกับเรามากเขาดูแลเรารักเราและรักครอบครัวของเรามากเขาเข้ามาถูกจุดเพราะรู้ว่าคะน้านั้นรักแม่มากพูดจาดีจนทำให้มองเห็นอนาคตซึ่งฝ่ายชายเองก็เคยเจอเพื่อนคะน้าแล้วเพื่อนก็ยังบอกว่าคนนี้ดูรักเรามากนะดูจริงใจไม่ได้เอะใจอะไรแต่ก็มาเอะตรงที่เร็วจังเลยคะน้าได้กล่าวต่อว่าสิ่งที่ทำให้เขาชนะใจเพราะเขามาถูกที่ถูกเวลาเนื่องจากคะน้าเฮิร์ตจากแฟนเก่ากำลังมองหาคนรักเขาก็ดูจริงใจเข้ามาที่บ้านมีเวลาให้เยอะเจอกันทุกวันเลยไม่สงสัยอีกทั้ง IG ก็ลงแต่รูปของคะน้าทำให้คิดว่าไม่มีใครเพราะเขาก็เปิดตัวในชีวิตของเขาเขาดีมากไม่มีตรงไหนที่เอะพาไปเจอสังคมเพื่อนเขาดูเปิดเผยมากส่วนเรื่องของการแต่งงานนั้นคือเขามาสู่ขอจริงจังเลยด้วยความที่เราอยากจะสร้างครอบครัวตอนที่เขามาพูดคุยเขาขอก็แปลกใจนะแต่ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันที่ผ่านมาก็ดีจริงๆเลยทำให้ตัดสินใจตกลงซึ่งตอนที่เขามาขอก็ยื่นแหวนให้และเล่าแผนว่าอยากแต่งงานที่ไหนบ้างก็คือณตอนนั้นใจหนึ่งก็คิดว่าไม่อยากแต่งแต่เขาก็คะยั้นคะยอให้โพสต์รูปวันที่เขาขอแต่งงานส่วนตอนแรกนั้นก็ไม่อยากลงเพราะคิดว่าเร็วไปแต่พอเราลงรูปขอแต่งงานไปก็มีผู้หวังดี DM มาบอกว่าให้เช็คเบอร์หนึ่งเราก็เอะใจเพราะก่อนหน้านี้ก็มีคนทักมาแต่เขาบอกว่าเป็นคนเก่าก็เลิกคุยไปนานแล้วผู้หญิงก็มาละลานซึ่งเราก็ลองเช็คเบอร์นั้นปรากฏว่าเป็นผู้หญิงรับสายเขาก็ถามว่าเราเป็นใครเกี่ยวอะไรกับผู้ชายคนนี้พอผ่านไปสัก3ชั่วโมงเขาก็โทรกลับมาแล้วก็บอกว่าเขาเป็นเมียผู้ชายคนนี้คบกันมา 3-4 ปีแล้วเราก็ได้ยินเสียงผู้ชายอยู่ด้วยซึ่งจำได้ว่าเป็นเสียงของเขากำลังทะเลาะกันเหมือนอยู่ด้วยกันก็เลยมั่นใจคะน้ากล่าวต่อว่าตอนที่รู้สึกกระวูบเพราะคิดว่าเช็คดีแล้วเขาอยู่กับเรามาหาเราทุกวันเอาเวลาไหนไปมีภรรยาแต่พอรู้ความจริงก็ตัดเลยวันที่โพสต์ว่าโสดก็คือวันที่จับได้เพราะไม่อยากเป็นมือที่3รับไม่ได้ที่ต้องเป็นบ้านที่2เรามีหลายอย่างในชีวิตที่ว่าเราไม่สมควรมาเจออะไรแบบนี้ทั้งนี้ฝ่ายชายก็พยายามติดต่อแต่เราไม่คุยไม่เอาตั้งแต่วันเกิดเรื่องเรายังไม่ได้คุยกับเขาส่วนคุณแม่นั้นเขาก็รู้สึกผิดเพราะเชื่อเขาเหมือนกันเลยไม่ได้เตือนลูกแต่แม่คิดว่าน่าจะรู้มากกว่าลูกตอนนี้สภาพจิตใจนั้นก็โอเคขึ้นมากเรื่องนี้ก็เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ทำให้เรารู้ว่าการมองคนนั้นต้องใช้เวลาคิดว่าตัวเองมองดีแล้วแต่เวลาสั้นๆมันยังไม่โชว์อะไรหลายอย่างหลังจากนี้ถ้าจะคบใครก็จะใช้เวลาในการพิสูจน์คะน้า ริญญารัตน์กล่าวเปิดใจ